สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะพาท่านผู้ชมมาดูแคคตัสต้นนี้นะคะ อยู่ในป่าเลยค่ะนี่ ไม่ได้ดูแลอะไรเลยนะคะ แต่ว่าเวลารดน้ำก็ฉีดๆหน่อยสภาพดินดูนะคะ แต่ออกดอกให้เราดูดีตึมเลยนะคะ บางทีต้นไม้ที่เราไม่ได้สนใจเลยนะคะ เขาก็ออกดอกเยอะมากๆเลยค่ะ นี่แล้วลูกเล็กๆนะคะ เยอะเลย แล้วก็นี่ค่ะ บางทีเนี่ย สำหรับการดูแลต้นไม้นะคะ เราไม่ได้สนใจแต่เขากลับออกดอกออกผลให้เราเนี่ยเยอะมากกว่าต้นไม้ที่เราสนใจอีกนะคะ เพราะว่าต้นที่เราสนใจดูแลเหมือนบางทีเราดูแลแบบคุณหนูมากเกินไปนะคะทำให้เขาเนี่ยต้นไม่แข็งแรง แต่สำหรับต้นที่เราไม่ได้สนใจนะคะ เหมือนเขาสู้ชีวิตค่ะ แล้วก็นี่นะคะเห็นไหม ออกลูกเต็มเลย นอกจากออกลูกเต็มนะคะ ยังเขียวสวยต้นก็เอียงนะคะ ไม่ใช่ว่าต้นตรงๆนะคะ ต้นเอียง สู้ชีวิตออกดอกนะคะ นับกันดูนะคะว่ากี่ดอกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกดอกนะคะ แล้วนี่ต้นเล็กๆอีกหนึ่งดอก อันนี้ก็เป็นยิมโนนะคะ ที่อยู่ในป่า <laughs> อยู่ในป่าเลยนะคะนี่ตรงนี้นะคะ เราไม่ค่อยได้ เข้ามานะคะ แต่ก็ยังรดน้ำอะไรต่อมีอะไรบ้างนะคะ เพราะเราเห็นเขาอยู่กระถางอยู่ตรงนี้ก็เลยรดน้ำบ้าง เขาก็ออกดอกให้ชื่นใจค่ะ พอเห็นดอกแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการเอาไปไว้ โชว์ให้เขาสวยๆหน่อยนะคะ อันนี้ก็เป็น แคคตัสยิมโนค่ะสวยๆที่อยู่ในป่าที่เห็นนะคะ เพราะว่าเขาออกดอกเยอะมากๆก็เลยเห็นนะคะ จริงๆแล้วก็ไม่ค่อยได้มองเท่าไหร่ และนี่นะคะเราก็พามาดูแคคตัสสวยๆสู้ชีวิต สวัสดีค่ะ